รสมือเมียวันนี้ไรกินนี่ไปบ้าว
มีไรกินพี่เบา
กินข้าวในห้างนะฮะ ไม่ใช่ในร้านของห้างนะ กลางห้าง
มาท้ายละก็ลาว
ไข่ดาวแบบฉ่ำๆเลย นี่ ให้ดูฉ่ำว้าวสำคัญ
นี่มันของโปรดพี่ชายนี่
สิ่งนี้คือสิ่งที่ชอบ
ก็คนทำกับข้าวก็รู้ใจนี่
ใช่เลย
กระเทียมโทนดอง ท่าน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 รสมือเมียวันนี้นะครับ กลับมากินที่ห้างกันอีกแล้ว ข้าวของเรามีข้าวกล้อง
ผสมกับข้าวสังข์หยด
แล้วก็
กุ้งผัดพริกแกงกระเทียมโทนดอง
กระเทียมโทนดองนี่น่ากินมาก
น่าอร่อยจริงพี่ลุงเมนูวันนี้ทำไม่ยากเมนูไข่ดาวใครก็ทำได้ง่ายมาก
ตอกไข่ใส่กระทะ
วันนี้เราใช้กระทะสี่หลุม
วิตายง่ายจัง
เสร็จแล้วก็รอสุก
รอเสาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันนานไปเฮ้
คนละสุกอ๋อมีมุกนิดนึง
และนี่คือไข่ดาวของเราเห็นแล้วเหนื่อยนี่เหนื่อยที่ไม่ได้แปลว่าเหนื่อย
แต่คือเหนื่อยที่แปลว่าหิว
เรียนภาษาใต้วันละคำมันไม้พี่บ้าถูกต้องเลยครับเมนูที่ใครชิมแล้วต้องติดใจ
แล้วที่ใส่ไปคืออะไรครับ
อันนี้ เป็น พริกแกงตำเอาไว้เมื่อคืน กระเทียม พริกตะไคร้ กะปิ
เอาเครื่องแกงที่ตำไปผัดในกระทะเอ้ยกระทะ
จากภาพที่เห็นเหมือนจะมีกลิ่นอาหารลอยออกมาเลยอ่ะ
ขั้นตอนต่อไปเติมกุ้งไซส์ใหญ่ลงไปจุก
ๆเบาได้เบากุ้งจะหมดถุงอยู่แล้ว
ผัดกุ้งให้สุกจนทั่วเราจะได้กุ้งผัดพริกแกงที่สีสวยมากใครชอบรสไหนปรุงได้ตามใจชอบฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปผัดเราจะได้กลิ่นหอมสมุนไพรช่วยผัดพริกแกงของเราอร่อยขึ้นไปอีก
ข้อควรระวังคืออย่าผัดนานเดี๋ยวกุ้งจะโหด
เติมน้ำเข้าไปหน่อยพริกแกงของเราจะได้ไม่แห้งเกินไปท้ายด้วยกระเทียมโทนดองของโปรด
อร่อย เฮ้ ไข่ดาวแบบฉ่ำๆเลยนี่ ให้ดู ฉ่ำหมอฉ่ำว้าวฉ่ำว้าว บางคนชอบกินไข่แดงสุกนะครับ ส่วนตัวกินแดงคู่ สำคัญ สิ่งนี้คือสิ่งที่ชอบ กระเทียมโทนดอง กุ้ง แกงจืดผักกาดขาวแครอท แล้วมี ไก่ด้วย
ขั้นตอนการทำเมนูซุปวันนี้ไม่ยากเลยเอาน่องไก่เล็กหรือปีกไก่บนลงต้มในน้ำเดือดเราจะได้น้ำซุปไก่ที่หวานหอมมากชอบผักอะไรก็ใส่ลงไปโลด
วันนี้ของเรามีกะหล่ำปลีผักกาดขาวกับแครอท
รอจนเดือดแล้วก็ตักเสิร์ฟง่ายจริงเมนูนี้
กินข้าวในห้างนะฮะไม่ใช่ในร้านของห้างนะ กลางห้าง กินข้าวกล้องข้าวกล่อง กลางห้างนักแสดงเขาก็นั่งกินในห้องแอร์ ส่วนเรารีบกินรีบทำงานต่อ เลิศ เงินทอน ไข่ดาว กระเทียมโทน ต้มจืด สุดๆไปเลย เฮ้ยกระเทียมโทนดองเหลือเม็ดสุดท้ายแล้ว ยังอยากฟินอยู่นะ รสมือเมียมือนี้อร่อยอีกแล้ว
ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ผู้กินกับ